วันนี้วิ่งคอนปายนะจ๊ะ ไม่ได้วิ่งไปหาคนโก้เลยวันนี้ แต่ก็ดูน้องบ้างมีเพื่อนส่งมาให้ดูบ้าง คนโก้ก็น่ารักมากสนุกมาก คอนปายมีแต่ผีจ้าทุกคน ดูไปก็หลอนเหมือนกันนะ <laughs> ดูไปก็หลอนเหมือนกันนะ แต่ก็สนุกน่ารักมาก PFC ก็น่ารักมาก ดูการแต่งตัวคอนเสิร์ตอะไรมีแต่ผีเนาะ มีแต่ผีทั้งนั้นเลยอ่ะ สนุกมาก น่ารักจริงๆ ไอ้น้องเราว่าแต่งตัวเป็นผีเป็นแต่งผียังไงให้สวย สวยอยู่คนเดียวแหละ กลัวไม่สวยอะแต่งเยอะมันจะไม่สวยไง ก็เลยต้องแต่งประมาณนี้เนาะ แต่งยังไงให้ตัวเองสวย โอ้ย กุ้มใจ ลูกสาวสวย
ผีเจ้าสาว
คนที่แล้วเป็นเจ้าสาว คนนี้เป็นผีเจ้าสาว แต่งงานแป๊บเดียวตายเลยเหรอ
<laughs> ตายไว
เออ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 
รู้สึกเราจะดวงกินเมียแล้วเนี่ย
เออไม่น่าล่ะ คงสงสัยดวงเราเป็นอย่างนี้ เอา ตอนนี้ยังหา ผีผู้โชคดีไม่ได้
อ่าฮะ
เล่นเพลงกันต่อเถอะ ใครที่เต้นแรงที่สุดวันนี้ผมจะนำเบียร์ไปมอบให้ท่านครับ Let's go
เพลงอะไรเต้นเพลงอะไร
เอาเหรอ ตัดมันไปไว้ข้างล่างก่อนได้ไหมพี่
อ๋อเต้นก่อนใช่ไหม
เต้นก่อนครับ บ้า เอาใจวัยรุ่นยุค 90 จ้ะ
เอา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 
เรื่องราวของฉันจะยังไงลอยลอยไปอยู่กับเธอ
เอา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 
เรื่องราวของฉันจะยังไงลอยลอยไปอยู่กับเธอ
เธอจะเอาไม่อยู่ถ้ากูจะดูไม่ถึงหัวใจจะคำเธอจะยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจมันสั่นมันแดงนี่ฉันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป
หยุดไปเมื่อวานนี้ ฝากให้เธอ
เอา
เรื่องราวของฉันจะยังไงลอยลอยไปอยู่กับเธอ
ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้
มันจะมาไหม กลับมาไม่ได้ ฝากให้เธอเลี้ยงดู อยู่กับเธอแล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง ไปเลยไปไปเลยไปฉันคอยดูแลไปเลยไปใจวอแหวนเธอตามใจฉันก็เลยตามใจไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันคอยดูแลไปเลยไปใจวอแหวนเธอวอแหวนฉันก็เลยตามใจ ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากให้เธอได้คุยได้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาเลยได้ไหม
โอเคนะ
คะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้มาหรือเปล่าตอนที่เหงาก็อยากเจอนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้มาหรือเปล่าตอนที่เหงาก็อยากเจอ
ไอ้เจ้าผีออกมาเต้นข้างหน้าเวทีเดี๋ยวนี้เลย มานี่
สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีรู้จักปากเขาทำไมเธอและไม่ใช่จริงจริง
อะไรอะ
ยังไงดิยังไงดิ
กูชอบลำบากที่ไร
ยังไงดิยังไงดิ
กูเธอจะไม่เข้าใจ
นะที่จริง
แต่จริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอก
แค่ไม่เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจ
ไม่เอานะ
เกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
โอ้โห แอลกอฮอล์เป็นสิ่งมึนเมาครับ
ที่เห็นเราไอ้มันแปลว่าเพิ่งจะ modify นะ
ใช่เลยใช่เลย
เวลาฉันที่จะลุยฉันจะถอยลงไปไม่กลัวก็แบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะ
ใช่เลยใช่เลย
เวลาเราเธอจะติดใจเธอเอ้ยไม่เคยจะอายก็แบบว่าเคยพอเป็นสไตล์นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่พร้อมแล้วเธอจะโดนสักคำสาลงเป็นความโดนแต่บางทีมันยังไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ไม่รู้เราจะเข้าไป
ซาแบบสั่นๆแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ซาแบบแบบแต่ยัง
หัวใจเต้นอยู่ซาแบบสั่นๆแต่ยังต้องถอยถอยทุกทีเหมือนแบบยิ่งเธอยิ่งสั่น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 
ซาแบบสั่นแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ซาแบบมันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นอยู่ซาแบบสั่นๆเธอลองถอยถอยทุกทีเหมือนแบบยิ่งเธอยิ่งสั่น
ยิ่งเธอ
ยิ่งสั่น
ยิ่งเธอ
ยิ่งสั่น
ยิ่งเธอ
ยิ่งสั่น
สู้จะตาย
ไอ้เต้าผีเจ้าต้องโดนฆ่าบาปซะเถอะ